สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหามีอาการปวดร้าวที่นิ้วมือนะ เนื่องจาก ใช้มือถือเยอะนะทุกวันนี้คนเราใช้มือถือเยอะนะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องกิจกรรมใดๆนะจ๊ะ แล้วสุดท้ายผลก็คือเราก็ปวดนิ้วนะ ทุกคนคงเป็นอาการนี้เหมือนกันนะ มันไม่ใช่แค่ปวดนิ้วนะจ๊ะ มันสามารถ คนที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่หลังนะ หรือแขนขาส่วนต่างๆของร่างกายนะ ใช้ได้หมดเลยนะเขาเป็นสูตรเย็นนะเขาชื่ออะไรเขาคือนะ น้ำมันสมุนไพรนะน้ำมันคลายเส้นสมุนไพรนางคำนะตัวเนี้ย จะรู้จักกันดีว่านางคำเนี่ย นะ ช่วยในเรื่องของอาการ เส้นต่างๆที่มีอาการปวดนะ สำหรับคนที่ปวดที่นิ้วมือนะร้าวอยู่ตอนนี้นะขยับก็ยากนะตอนนี้โดนก็เจ็บ นะ ทาไปเลยจ้ะทาไปเลยเนี่ยทาไปเลยนะ ของเขาเนี่ยจะเย็นจะสูตรเย็นนะทาประมาณอย่างนี้นะไม่ต้องเยอะนะแล้วก็ทาให้เขาซึมเข้าไปนะซึมเข้าไปนะซึมเข้าไปนะทาเลยจ้ะ ทาเลยจ้านะซึมเข้าไป นะส่วนประมาณอย่างนี้นะไม่ต้องไปนวดนานไม่ต้องไปนวดเยอะนะแค่นี้เองนะจ๊ะเหมือนแค่ทาน่ะนะ ส่วนที่เหลือนะสมมติว่ามันติดนิ้วเราอยู่เนี่ยนะ ติดนิ้วเราอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปเช็ดทิ้งเสียดายเสียดายของดีเนี่ยซื้อมา1 ขวดเนี่ยนะ ใช้ได้นานเนี่ย ทาที่จมูก หอมสดชื่นเป็นสูตรเย็นนะ โล่งจมูกเลยนะจ๊ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเชียวนะที่รักจ๋า แล้วก็ นะ เนี่ย คุ้มจ้ะนะน้ำมันนวดนางคำน้ำมันนวดสมุนไพรนะ ตอนนี้ ราคาจาก199 บาทระบบเขาลดให้นะเหลือเพียง75 บาทเท่านั้นนะ รีบกดในตะกร้าที่ขึ้นตรงนี้เลยจ้ะนะที่รักจ๋านะ รีบกดไปเลยนะใช้ดีแล้วก็ ข้างในตะกร้าเนี่ยจะมีโปรโมชั่นอื่นๆนะอย่างเช่นซื้อ3แถม3ซื้อ5แถม5นะแล้วราคาก็ยังถูกด้วยนะรีบเข้าไปนะเดี๋ยวโปรโมชั่นเขาหมดนะเราต้องรีบหยิบรีบจับไปเลยนะน้ำมันนวดสมุนไพรนางคำนะครับ นะจ๊ะ ใช้จริงใช้เองนะเหลือครึ่งขวดแล้วเนี่ยนะ ใช้ไม่เยอะใช้แล้วคุ้ม75 บาทนี้คุ้มมากนะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องรีบ มากดในตะกร้าซื้อไปเลยซื้อไปใช้เลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาการที่นิ้วมือนะมันได้ทุกส่วนเลยที่เราปวดเนี่ย มันคุณสมบัติคือ คลายเส้นนะเป็นคลายเส้นเป็นสมุนไพรนะ เป็นสมุนไพร นะครับ เนี่ย ใช้ได้หลายคนในบ้านด้วยนะ เนี่ยนะ คุ้มจาก199ลดเหลือเพียง75 บาทแล้วก็ส่งฟรีนะส่งฟรีเลยส่งฟรีเลยจ้ะที่รักส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าขนส่งใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้ระบบเขาให้รีบมากดในตะกร้าเลยนะ แล้วก็บอกต่อเพื่อนด้วยมาซื้อที่นี่นะจ๊ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะวันนี้มาแนะนำของดีไปก่อนนะเดี๋ยวของดีอื่นๆจะมาแนะนำกันต่อนะ วันนี้เอาน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ ปวดไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย